โรค SLE
Systemic lupus erythematosus.
โรค SLE เคยเป็นโรคที่ฆ่าชีวิตราชินีลูกทุ่งอย่างพุ่มพวงดวงจันทร์มาแล้ว มีหลายชื่อเรียกกันว่าโรค SLE โรคลูปัส โรคภูมิแพ้ตัวเอง แต่คนไทยรู้จักกันในนามโรคพุ่มพวง เราจะพาไปรู้จักโรคนี้กันค่ะ แล้วเรามาดูสาเหตุที่ทำให้เป็นโรคนี้ และถ้าเป็นเราจะปฏิบัติอย่างไรเพื่อให้อาการของโรคไม่รุนแรงค่ะ โรค SLE หรือโรคลูปัส เกิดจากการที่ร่างกายผลิตภูมิคุ้มกันแอนติบอดีมามากเกินไป ทำให้เกิดปัญหาในอวัยวะต่างๆ จากปกติที่ร่างกายจะต่อต้านเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอม เช่น แบคทีเรีย หรือไวรัส แต่กลับต่อต้านร่างกายตัวเองเสียเอง ถ้าเป็นรุนแรงจะมีการทำร้ายอวัยวะภายในด้วย เช่น ไต หัวใจ ปอด และระบบประสาทค่ะ ผู้ป่วยด้วยโรค SLE ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิง โดยมีโอกาสเป็นมากกว่าผู้ชายประมาณ 9 ต่อ 1 ในปัจจุบันยังไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ค่ะ แต่สามารถควบคุมอาการของโรคได้ โรค SLE สาเหตุเกิดจากอะไร ในปัจจุบันยังไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงของโรค SLE แน่ชัด แต่จากหลักฐานทางการวิจัยพบว่าโรคนี้มีความเกี่ยวข้องกับ 1. พันธุกรรม พบว่าในแฝดจากไข่ใบเดียวกันมีโอกาสเกิดโรคนี้ได้ถึงร้อยละ 30-50 ของผู้ป่วยโรค SLE เป็นญาติพี่น้องกัน 2. ติดเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรีย จนถึงปัจจุบันยังไม่สามารถค้นพบเชื้อแบคทีเรียและเชื้อไวรัสที่เป็นสาเหตุของโรคนี้ได้ 3. ฮอร์โมนเพศ โดยเฉพาะเอสโตรเจน โรคที่พบมากในสตรีวัยเจริญพันธุ์ 4. แสงแดดและสารเคมี ยาบางอย่างเป็นปัจจัยที่ส่งเสริมให้ผู้มีปัจจัยเสี่ยงทางพันธุกรรมแสดงอาการของโรคนี้ได้ โรค SLE อาการเป็นอย่างไร โรคที่มีลักษณะการแสดงอาการได้หลากหลาย อาจมีอาการเฉียบพลันและรุนแรง หรืออาจมีอาการค่อยเป็นค่อยไป อาการที่พบบ่อยได้แก่ อาการอ่อนเพลีย เบื่ออาหาร น้ำหนักลง เป็นอาการที่พบได้บ่อยที่สุดในขณะโรคกำเริบ อาการผิวหนังและเยื่อบุช่องปาก ในระยะเฉียบพลันที่พบได้บ่อยที่สุดคือ ผื่นรูปปีกผีเสื้อ มีลักษณะเป็นผื่นแดง บวม นูนบริเวณโหนกแก้มและสันจมูก ผื่นจะเป็นมากขึ้นเมื่อถูกแสงแดด อาการปวดข้อและกล้ามเนื้อ เป็นอาการที่พบได้บ่อยที่สุด ส่วนใหญ่เป็นอาการปวดข้อ เป็นบริเวณข้อเล็กๆ ของข้อมือ นิ้วเท้า หรือข้อหัวเข่า อาการทางไต ปัสสาวะเป็นฟอง ตรวจพบโปรตีนในปัสสาวะ อาการทางระบบเลือด อาการที่พบได้แก่ อ่อนเพลีย หน้ามืด ภาวะซีด เม็ดเลือดขาวต่ำ อาการทางระบบประสาท อาการที่พบได้คือ อาการชัก และอาการปวดศีรษะรุนแรง อาการทางระบบทางเดินอาหาร อาการที่พบบ่อยได้แก่ คลื่นไส้ อาเจียน เบื่ออาหาร และปวดท้อง โรค SLE รักษาอย่างไร ปัจจุบันยังไม่มีวิธีการรักษาใดที่ทำให้หายขาดได้ เพราะสาเหตุของการเกิดโรคยังไม่แน่ชัด แต่การปฏิบัติตัวที่ดี การเลือกใช้ยาที่ถูกต้อง ทั้งชนิด ขนาด และช่วงเวลาที่เหมาะสม จะสามารถควบคุมอาการของโรคนี้ได้ค่ะ ปฏิบัติตัวอย่างไรเมื่อป่วยเป็นโรค SLE 1. ต้องรับประทานยาที่แพทย์กำหนดอย่างเคร่งครัด 2. ควรพยายามอย่าให้ผิวหนังถูกแสงแดดโดยตรง 3. ทำจิตใจให้สบาย ไม่เครียด ควรมีกำลังใจและมีความอดทนต่อการรักษา 4. เสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรง โดยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ มีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ 5. ไม่เข้าใกล้ผู้ป่วยที่กำลังเป็นโรคติดต่อ 6. ทำตามคำแนะนำของแพทย์ ไปรับการตรวจตามนัดหมายเสมอ 7. ไม่ควรเปลี่ยนแพทย์รักษาบ่อย ทำให้เกิดความล่าช้าในการวินิจฉัยและการรักษา อาจทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนหรืออาจเป็นอันตรายได้ 8. ไม่ควรซื้อยารับประทานเอง เพราะจะมีโอกาสแพ้ยาได้บ่อย และรุนแรงกว่าคนธรรมดา 9. ไม่ควรเพิ่มขนาดหรือลดขนาดยาเอง 10. ถ้ามีอาการผิดปกติควรรีบไปปรึกษาแพทย์ ทั้งนี้หากผู้ป่วยปฏิบัติตัวอย่างเหมาะสม ทานยาที่ถูกต้อง พบแพทย์ตามนัด มีความเข้าใจในโรค SLE ก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกติค่ะ